ความลับของจระเข้งับงับ เช้าวันหนึ่งที่อากาศแจ่มใส ณ ริมหาดทรายของแม่น้ำไนล์ มีเจ้าสัตว์ตัวหนึ่งนอนอาบแดดอย่างเกียจคร้าน มันคือจระเข้งับงับ มันฟาดหางอันใหญ่โตพร้อมกับร้องเพลงให้เหล่าสัตว์บนชายหาดฟัง มองมาที่ฉันสิ ฉันสบายดี ฟันของฉันแหลมคมและใหญ่ทุกซี่ มีทั้งหมด 60 ซี่ พร้อมจะงับงับงับ เข้ามาใกล้ๆฉันสิ ฉับฉับฉับ บนต้นไม้สูง แม่ลิงบาบูนตัวสั่นและบอกลูกน้อยว่า จงฟังแม่และอยู่ใกล้ๆกัน เพราะแม่รักลูกมากกว่าภูเขาที่สูงชัน ในพุ่มไม้ แม่เมียแคทบอกลูกน้อยว่า อย่าทะเลถลายอยู่ใกล้ๆแม่ไว้ เพราะแม่รักลูกมากกว่าดวงดาวที่สว่างไสว และในทุ่งหญ้าสูง แม่สิงโตบอกลูกน้อยจอมซนว่า อย่าเดินเตร่ห่างแม่ไปไหนไกลๆ เพราะแม่รักลูกมากกว่ามหาสมุทรอันกว้างใหญ่ กลับมาที่ริมหาดทราย มีบางสิ่งที่แปลกประหลาดกำลังเกิดขึ้น เจ้าจระเข้งับงับได้ยินเสียงกุกกักกุกกักเบาๆใต้ท้องของมัน พื้นดินเริ่มขยับ มันเริ่มขุดและสิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินก็คือ ไข่สีขาวใบใหญ่จำนวนหนึ่ง มีเสียงดังออกมาจากไข่พวกนี้ ในไข่แต่ละใบมีสิ่งมีชีวิตที่มีฟันเล็กๆคล้ายค้อนกำลังกระเทาะเปลือกไข่ออกมา แล้วทันใดนั้น 1 2 3 เจ้าลูกจระเข้ตัวจิ๋วทยอยเดินปัดเป๋ออกมาบนชายหาดมากมาย เจ้าจระเข้งับงับยิ้มอย่างมีความสุข พร้อมกับฟาดหางอันใหญ่โตและร้องว่า เย่เย่ลูกน้อย 23 ตัวที่เกิดวันนี้ ลูกสัตว์ตัวอื่นๆเฝ้าดูอยู่ขณะที่เจ้าจระเข้งับงับจับลูกน้อยเข้าไปในปากทีละตัวทีละตัว โอ้แม่จ๋ามานี่เร็ว ลูกลิงบาบูนร้อง โอ้แม่จ๋ามาตรงนี้ ลูกเมียแคทบอกเสียงหลง โอ้แม่จ๋าทำอะไรสักอย่างสิแม่ เจ้าจระเข้งับงับกำลังกินลูกน้อย ลูกสิงโตตะโกน แต่แม่สัตว์ทั้งหลายต่างรู้ว่า เจ้าจระเข้งับงับมีความลับ เจ้าจระเข้งับงับเดินยักย้ายไปยังริมแม่น้ำพร้อมอ้าปากกว้าง แล้วจับลูกน้อยลงไปในน้ำทีละตัวอย่างระมัดระวัง คุณแม่มือใหม่บนริมฝั่งแม่น้ำบอกบรรดาลูกน้อยว่า จงอยู่ใกล้ๆแม่ไว้ แล้วลูกจะปลอดภัยจากอันตราย เพราะแม่รักลูกมากกว่าแม่น้ำที่ลึกลงไป แล้วแม่ลิงบาบูน แม่เมียแคท และแม่สิงโตก็ถอนหายใจอย่างมีความสุข เพราะพวกมันรู้ว่าเจ้าจระเข้งับงับรักลูกน้อยแต่ละตัวของมันมากเหมือนกับที่แม่ตัวอื่นๆรักลูกของมันเช่นเดียวกัน รักมากกว่าภูเขาที่สูงชัน มากกว่าดวงดาวที่สว่างไสว มากกว่ามหาสมุทรที่กว้างใหญ่ และมากกว่าแม่น้ำที่ลึกลงไป